สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ทำสวนหน้าบ้านครับวันว่างวันหยุด เดี๋ยววันนี้จะทำการเพาะเมล็ดพันธุ์พริกผักชีลาวผักบุ้งผักกวางตุ้งนะครับ แล้วก็จะเอาดินใส่โอ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะปลูกผักบุ้งแล้วก็ผักกวางตุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีหลาย ๆ อย่างให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมช่างขาเลาะนะครับ เดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับเดี๋ยววันนี้จะเพาะพริกขี้หนูสวนนี่เอาแช่น้ำไว้ได้สักพักใหญ่ๆแล้ว เดี๋ยวจะมาลงเพาะในหลุมเพาะด้านนี้เดี๋ยวจะปลูกเป็นผักชีลาวปลูกใส่กระถางครับ ก็เจ้าที่เหลือข้อไว้พอมันงอกพอมันโตสักพักหนึ่งก็ค่อยเปิดออก เพราะว่าหอยที่บ้านเยอะมาก ตอนนี้ทั้งหอยทั้งไก่ ไก่มาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้เต็มปกติผมก็ไม่ค่อยจะได้เพาะของพวกนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้แช่น้ำไว้ตอนนี้มันจมแล้วอาจจะมีบางเม็ดที่เหมือนจะไม่ค่อยอยากจะจม แต่พวกนี้ทิ้งไปเลยครับ เพราะว่ามันคงไม่งอกอะ่ะก็ดูแล้วเนี่ยอันไหนที่มันจมๆเนี่ยก็น่าจะงอกไวอันนี้แช่มาเกือบ 3-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเพาะเม็ดละหลุมเดี๋ยวก่อนอื่นรดน้ำก่อน จะได้แทงเม็ดพริกลงไปเลยจะแตะที่ปลายไม้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปเนื่องจากมันเม็ดเล็กนะครับ การหยิบจับก็จะลำบาก ติดปลายไม้เลย แทงลงไปปัวเรียบร้อยชุดนี้ปลูกผักชีลาวนะครับ จะใช้วิธีการเอาเมล็ดพันธุ์นะครับโรยโรยโรยแล้วก็เดี๋ยวเจ้าดินมาปลูกทับอีกทีนะครับ จะเป็นดินปลูกก็จะมาโรยทับแล้วก็รดน้ำครับ ตอนนี้โรยลงไปเลยครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ บางๆก็โรยจนหมดที่ทำไว้นะครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำครับ รดให้ชุ่มครับ แล้วผมก็จะเอากระถางที่เหลือเนี่ยครอบไว้เพราะว่าหอยที่บ้านผมเนี่ยเยอะมากแล้วก็อีกอย่างเลยคือกันแมวมาคุยมาขี่เอ้ยไม่ใช่มาคุยมาเขี่ยแล้วก็มาขี้ใส่ แล้วก็กันไก่ไปในตัว ทำอะไรก็ลำบากเนาะ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ชุดนี้ก็รอวันเธอโต ตอนนี้ก็เอาดินมาใส่ในโอ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปแล้วก็เอาดินมากบอีกชั้นหนึ่ง นี่เป็นปุ๋ยขี้ไก่ครับ เราก็ใส่ไป เกือบ1 ถุงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินมาปกด้านหน้าอีกทีนึงแล้วก็จะเอาดินปลูกมาโรยเสร็จแล้วก็ หว่านเม็ดผักบุ้งแล้วก็กวางตุ้งอีกครึ่งหนึ่ง แต่ผมก็ไม่ได้ศึกษาวิธีปลูกมาก่อนเดี๋ยวผมจะหว่านเลยแล้วกัน หว่านแล้วก็รดน้ำ บุ้งเอาตัวไหนดี ผักบุ้ง ตรงนี้ก็แล้วกัน นี่เป็นผักบุ้งจีน โรยเสร็จจะรดน้ำไว้ แต่เวลากินเนี่ยจะ ไม่ใช้วิธีถอนนะจะใช้วิธีตัดให้มันแตก ว่าจะได้ปลูกทีเดียวแล้วก็ตัดกินได้หลายรอบเอาหมดแล้ว กวางตุ้งก็เหมือนกันผมจะใช้วิธี หว่านเอาเลย ค่อนข้างเยอะ ปลูกแค่ครึ่งถุงก็พอที่เหลือเอาไว้ ใส่เพิ่มอีกทีหลัง ไม่ให้เม็ดมันโผล่ เอาหยิบมาให้เช็คถุงดิ ก็พอดีเปลี่ยนน้ำหม่อนนะครับ ก็เลยสังเกตว่ามันจะมีชุดที่ว่า แตกใบอ่อนแล้วก็ ชุดที่ว่ากำลังจะเน่านะครับ อย่างสองต้นนี้ก็ออกใบแต่ว่าไม่รอด แล้วก็จะมีพวกที่ว่าออกรากมาแล้วนะ สังเกตก็จะมีรากขาวๆออกมานะ เดี๋ยวชุดนี้นะครับ ชุดพวกนี้จะเอาชำในกระถางนะครับ ก็คือจะชำรวมกันเลยทั้งหมด รอพวกเขาแข็งแรงก็จะเอาแยกไปลงดินปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววิธีชำนะครับ ผมจะใช้เหล็กเจาะรูลงไปนะครับ แล้วก็ จะเอาต้นหม่อนใส่ไว้ครับ แต่จะไม่ลึกมากครับ เพราะว่าจะเอาดินกบลงไปอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ อันนี้ลึกเกิน จะใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่ เอาหม่อนพันไวกิ้งนะครับ ลงกระถาง ก็ทำการรดน้ำผักเรื่อยๆตัวนี้จะเป็นผักชีลาวอันนี้ก็ยังไม่งอกครับ ใส่ได้วันสองวันเดี๋ยวครอบไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแมวจะมาใส่ปุ๋ย ตอนนี้มาดูตำลึงก่อนครับตำลึงที่ไป ตัดมาชำไว้ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆสังเกตนะครับ งอกแล้วครับ กำลังแตกยอด เดี๋ยวพอแตกยอดได้อีกสัก อาจจะเป็นวันสองวันนะครับ อาจจะได้เอาลงดินปลูกนะครับ เดี๋ยวจะทำการขุดหลุมเตรียมรอคือจะเอาใส่ไปทั้งถุงดำเลยแล้วก็ หาอะไรตัดด้านล่าง เพื่อให้รากมันแตกออกไปจะได้ไม่รากมันจะได้ไม่ช้ำนะ เพราะว่าถ้ามันแตกรากแล้วมันก็จะแตกยอดออกมาพร้อมๆกันอะรากอาจจะยังไม่แข็งแรงมาก เดี๋ยวจะให้มันแตกยอดอีกสักพักนึงน่าจะเอาลงดินได้อาทิตย์หน้านะ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับเวลาปลูกผักทำสวนแบบของจริงๆ ใช้ความอดทนพอสมควรอันนี้ก็ รดน้ำไปแล้วก็ฝั่ง ซีกฝั่งนี้จะเป็นผักบุ้งฝั่งนี้จะเป็นผักกวางตุ้ง เดี๋ยวไปดูพวก ของที่เราปลูกไว้ตอนคลิปแรกๆ อันนี้เป็นขมิ้นนะขมิ้นก็เริ่มงอกออกมาแล้ว นี่ก็กระชายที่ปลูกไว้ก็เริ่ม แทงหน่องอกออกมาแล้วครับบางจุดแต่อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้แมวที่แมวมาใส่ให้นะ อาจจะได้ปลูกแซมใหม่อีกรอบนะครับเพราะว่าแมวมันคุ้ย นี่ผักที่ว่าเอามาเก็บไว้ กันหอยมากินนะครับเอามาไว้ในอ่างน้ำ ในโอ่งน้ำ โอ่งชุดเนี้ยก็จะไว้เลี้ยงหอยด้วยนะครับ แล้วก็โอ่งชุดนี้ ก็จะไว้เลี้ยงหอยแต่ว่าหอยเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ใหญ่ หอยมันยังตัวนิดอยู่เดี๋ยวไปดูหอยกันดีกว่า อันนี้หอยที่มาเลี้ยงไว้เนี่ย เพิ่งจะออกจากไข่ตอนนี้ สรุปแล้ว6 รังไข่นะครับที่เอามานี่ก็ได้แค่12 ตัว ก็จะมีสีขาวสีขาวอยู่3 ตัว เหลือก็จะเป็นสีดำ ก็ดูว่ามันโตพอมันโตกว่านี้มันจะเป็นสีออกแบบไหนแล้วก็คอยติดตามดูนะครับ อาจจะที่แน่ๆตอนนี้มีสีขาวอยู่3 ตัวนู่นเดินไปนู่นแล้วตัวนึง อันนี้อยู่ในกระถางอนุบาลอยู่นะครับ เดี๋ยวกะว่าพอเริ่มโตกว่านี้อีกสักหน่อยก็ จะไปลงบ่อนะครับ เดี๋ยวจะมีการล้างบ่อแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ในบ่อให้เพื่อนๆดูนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะเป็นคลิปที่ว่าจะเอาหอยลงไปในบ่อเลี้ยงจริงๆเนี่ยจะทำยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเลี้ยงนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกครับ แต่ผมจะมาถ่ายทอดเรื่องราวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตอนนี้งานที่ทำก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ